วันละหลายพันคน อันประกอบด้วย การแสดงโชว์ของมาสคอต การ์ตูนมิกกี้เมาส์กับมินนี่ รับประทานไอศกรีม แจกหมวกและเอกสารความรู้โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ชมนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ และชมสารคดีพระราชกรณียกิจ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จากนั้นขึ้นรถไฟเพื่อศึกษาดูงานโครงการตามพระราชดำริ จำนวน เก้า สถานีดังนี้ หนึ่ง สถานีสัตว์ปีกรวมฮิต ประกอบด้วย นิทรรศการเลี้ยงไก่พื้นเมือง การเลี้ยงไก่ไข่แบบปล่อยอิสระ การเลี้ยงห่าน การเลี้ยงสัตว์ปีกอื่นๆ พืชสมุนไพรเพื่อการเลี้ยงสัตว์ จากนั้นจะมีการสาธิตและฝึกปฏิบัติให้กับผู้เข้าชมงาน คือการทำอาหารเสริมโปรตีน การเพาะปลวก หนอน การฟักไข่ และการทำวัคซีน สอง สถานีเกษตรทฤษฎีใหม่ ประกอบด้วย นิทรรศการเกษตรทฤษฎีใหม่ แปลงสาธิตเกษตรทฤษฎีใหม่ การปลูกผักปลอดสารพิษ การขยายเชื้อเห็ดในชิ้นไม้ ปาล์มน้ำมัน การทำนาแบบโยนกล้า โรงเรือนเห็ดระบบปิด มันสำปะหลัง และมีการสาธิตและฝึกปฏิบัติการปลูกผักปลอดสารพิษให้กับผู้เข้าชมงาน สาม สถานีสังเกตสัตว์เศรษฐกิจ ประกอบด้วย นิทรรศการเลี้ยงสัตว์แบบบูรณาการตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง การเลี้ยงสัตว์ปีก ประมง และปลูกพืช การเลี้ยงแพะ แกะ โค หมูหลุม และสาธิตและฝึกปฏิบัติการเลี้ยงหมูหลุม สาธิตการทำอาหารหมัก การเลี้ยงสัตว์ปีกแบบเศรษฐกิจพอเพียง การให้อาหารลูกแกะ แพะแรกเกิด ให้กับผู้เข้าชมงาน สี่ สถานีสาธิตกระบือทรงเลี้ยง ประกอบด้วย นิทรรศการพิพิธภัณฑ์เกษตรวิถีไทย เครื่องมือการเกษตรสมัยโบราณ กระบือทรงเลี้ยงในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา การฝึกกระบือ การสาธิตและฝึกปฏิบัติการแสดงของกระบือทรงเลี้ยง และการใช้แก๊สชีวภาพให้กับผู้เข้าชมงาน ห้า สถานีพัฒนาที่ดิน ประกอบด้วย นิทรรศการพัฒนาที่ดินเพื่อการเกษตร การอนุรักษ์ดินและน้ำโดยใช้หญ้าแฝก พิพิธภัณฑ์ดิน ชุดหน้าดิน และสาธิตและฝึกปฏิบัติการทำปุ๋ยหมักน้ำ การทำปุ๋ยหมัก แจกปุ๋ยน้ำ สารเร่งทำปุ๋ยหมักสูตรต่างๆ ให้กับผู้เข้าชมงาน หก สถานีฟังเสียงนกกระจอกเทศ ประกอบด้วย นิทรรศการเลี้ยงสัตว์ขนาดใหญ่ นกกระจอกเทศ โคเนื้ออินทรี กวางฟอลโล่ ผู้เข้าชมงานจะได้ชมการสาธิตและให้อาหารนกกระจอกเทศ เจ็ด สถานีแปลงเพศปลานิล ประกอบด้วย นิทรรศการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืด การเพาะพันธุ์และอนุบาลกุ้งก้ามกราม การเลี้ยงกบในกระชัง การแสดงพันธุ์ปลาน้ำจืด และพบกับการสาธิต และฝึกปฏิบัติการเคาะปากปลานิลแปลงเพศ การคัดเลือกพ่อแม่พันธุ์ปลา แปด สถานีต้นไม้ประดับ ประกอบด้วย นิทรรศการไม้ดอกไม้ประดับ สับปะรดประดับในโรงเรือน หน้าวัวตัดใบในโรงเรือน พันไม้ดอกไม้ประดับ และการสาธิตและฝึกปฏิบัติ การตัดใบหน้าวัวเพื่อการจำหน่าย การผลิตไม้ดอกไม้ประดับชนิดกระถาง เก้า สถานีเลี้ยงจิ้งหรีดรับทรัพย์ ประกอบด้วย นิทรรศการการเกษตรแบบเศรษฐกิจพอเพียง การผลิตน้ำส้มควันไม้ การเลี้ยงจิ้งหรีด และการสาธิตฝึกปฏิบัติการขยายพันธุ์พืช การผลิตสารป้องกันกำจัดศัตรูพืชจากสมุนไพร การแจกพันธุ์พืชให้แก่ผู้เข้าชมงาน การสาธิตการกรีดยางพารา การติดตายางพารา หลังจากเข้าชมโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ในศูนย์บริการการพัฒนาปลวกแดงตามพระราชดำริจังหวัดระยองแล้ว ก็จะนำทุกท่านนั่งรถไฟชมสันเขื่อน และที่สำคัญได้จัดกิจกรรมเดินตามรอยพระราชา เพื่อให้ประชาชนชาวจังหวัดระยอง นักเรียน นักศึกษา ได้รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์ ที่มีต่อประชาชนชาวจังหวัดระยอง โดยได้เดินตามรอยเท้าพ่อที่พระองค์เคยเสด็จทรงงานบนสันเขื่อน พร้อมทั้งร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีกันทุกคน นอกจากนี้แล้วยังได้จัดกิจกรรมเพื่อให้เด็กนักเรียนได้ร่วมถ่ายทอดความคิด ในการแข่งขันการวาดภาพระบายสีในหัวข้อ ในหลวงในดวงใจ เพื่อชิงทุนการศึกษาอีกด้วย และเพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดีของประชาชนชาวจังหวัดระยอง ที่มีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ในวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สถาบันพระมหาชนกจังหวัดระยอง ได้จัดงาน ราตรีสโมสรเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบห้า พรรษา และจุดเทียนชัยถวายพระพร พร้อมทั้งจุดพลุเฉลิมพระเกียรติอย่างงดงามตระการตา ณ บริเวณสันเขื่อนอ่างเก็บน้ำดอกกราย นับเป็นเวลากว่า สามสิบ ปี ที่ศูนย์บริการการพัฒนาปลวกแดงตามพระราชดำริจังหวัดระยอง ได้ดำเนินกิจกรรมต่างๆ มาได้จนถึงปัจจุบัน ได้สร้างคุณประโยชน์มหาศาลแก่พสกนิกรชาวจังหวัดระยอง ตามที่ได้กล่าวมาแล้วข้างต้น ซึ่งการดำเนินการต่างๆนั้น ล้วนอยู่ภายใต้การน้ มนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปสู่การปฏิบัติให้บังเกิดผลเป็นรูปธรรม โดยมุ่งเน้นการดำเนินชีวิตตามวิถีของแต่ละคน มุ่งให้ทุกคนมีอาชีพทำกินและความสุขในการดำเนินชีวิตให้เหมาะสมกับฐานะของตัวเอง ซึ่งจังหวัดระยองได้น้อมนำมาประยุกต์และขยายผลไปยังส่วนราชการ สังกัดส่วนกลาง ส่วนภูมิภาค หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ อำเภอทุกอำเภอ และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่ง ภายใต้สถาบันพระมหาชนกจังหวัดระยอง
ปกครองไพรฟ้าด้วยความรักด้วยธรรมโดยแท้จริง ราชันผู้ยิ่งใหญ่ กองไปทั้งฟ้าดิน พระทรงครองในทศพิธราชธรรม พระชี้นำให้มีความรักและสามัคคี King of Kings.